โดเรม่อนตอนผู้มาจากโลกอนาคต
อะไรอ่ะ
ก็อะไรเล่าเฮ้ย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เล่า
นายน่ะผิดเองนี่นะ
ของวิเศษของนายน่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเดียว
ตัวเองน่ะผิดเองแท้ๆเลยทั้งงี่เง่าแล้วก็ซุ่มซ่ามสุดๆ
ของวิเศษของโดเรมอนนั่นแหละแค่เศษขยะ
เฮ้ยก็แล้วใครล่ะที่ร้องขอให้มาช่วยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
จะไปไหนของนายอ่ะ
เฮ้ยกลับโลกอนาคตแล้ว
กลับไปเลยกลับไปเลยแล้วอย่ามาอีกเล่า
อ๋องั้นเหรอเข้าใจแล้วใครจะมาอีกให้โง่แล้ว
เฮ้ย
ไปดีกว่า
โดเรม่อนน่ะกลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
จริงเหรอเนี่ยฮะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อคืน
แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะกลับมาแล้วละมั้ง
แล้วอย่ามาอีกเล่า คงไม่กลับมาแล้วมั้ง
เฮ้ย แสดงว่า
ใช้ของพิเศษจากโลกอนาคตมาแก้แค้นไม่ได้แล้วสินะนาย
ใช่แล้วล่ะ
เออฮะ เออ
คนคนนั้นน่ะหายไปซะได้ก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย ไปเลยอย่ากลับไปอีกนะ
เออ
เออ
เอาจริงเหรอ
แปลกคน
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอของว่างอยู่บนโต๊ะน่ะ
ครับ วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศวันนั้นเองก็เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ วันนี้สบายดีจังเลยสังหรณ์ใจว่าจะมีแต่เรื่องดีๆ
ไม่หรอกนะ มีแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้น โนบิโนบิตะอีก30 นาทีจะถูกเข็มตำแล้วอีก40 นาทีจะถูกไฟลวก
ใครอะใครมาพูดจาแปลกๆออกมานะ เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลยรู้สึกไม่ดีเลยฮะ หืม อะไรก็แก๊กก็แก๊ก
ฉันพูดเองนั่นแหละนะไม่ถูกใจหรือไงฮะ
จื้อ รักคุณสีน้ำเงินนะ
เฮ้ยเสียมารยาทนะฉันเป็นหุ่นยนต์แมวต่างหากเรา
รักคุณพูดได้ด้วย
ก็บอกว่าไม่ใช่รักคุณไงเล่า
แล้วนายเป็นใครล่ะ มาจากที่ไหนกันแน่ มาทำอะไรทำไมถึงโผล่มาในที่แบบนี้ด้วย
ถามทีเดียวแบบนี้ทั้งหมดก็แย่ทีเรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะนะฉันมาเพื่อช่วยนายให้พ้นจากชะตากรรมมันน่าสะพรึงกลัวนะ
น่าสะพรึงกลัว ที่ว่าอีก30 นาทีจะถูกเข็มตำอีก40 นาทีจะถูกไฟลวกเหรอ
แค่นั้นนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะนายนะ
ฮะ
จะต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆจนแก่แล้วก็ตาย
เฮ้ย อย่ามาพูดจาส่งแดดนะนายจะไปรู้ชะตากรรมของคนอื่นได้ยังไง
ฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วนะถ้าจะให้พูดว่าทำไมถึงรู้ล่ะก็
อืม
เออเออเออ เออเอ้าฮะนี่มัน ฮะ น่ากินจังเลยกินได้ไหม
จะกินไหมล่ะ
กินได้เหรอ กินก่อนแล้วนะ งอมงอมอร่อยเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อยมากมาก หมดแล้ว หมดแล้วขอบคุณที่เลี้ยงนะ อร่อยจริงๆเลยล่ะ
อืม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอ้ย
ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย ไม่มี <laughs> งี่เง่าชะมัดเลยเราฝันไปนั่นเองฝันพิลึกซะด้วยสิ <laughs> เฮ้ย ไร้สาระชะมัด
เฮ้โดเรมอน
ฮะ
เฮ้
ฮะ
เฮ้โดเรม่อนล่ะ เฮ้ รู้จักโดเรม่อนแล้วใช่ไหมะตั้งแต่วันนี้โดเรม่อนจะมาช่วยดูแลรู้อย่างเงี้ยมาด้วยก็คงจะดีอยู่หรอกแต่ว่างานยุ่งชะมัดเลยหมอนั่นเองก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ดีนักหรอกนะแต่ก็ยังดีกว่าคุณปู่ทวดแหละนะ คุณปู่ทวดน่ะให้ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเรียนก็ไม่เอาไหนเล่นกีฬาก็ไม่เก่งขนาดเป่ายิงฉุบยังไม่เคยชนะเลยเพราะงั้นพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็เลยต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆแต่ว่าจากนี้ไปนะจะมีโดเรม่อนอยู่ด้วยแล้วก็วางใจเถอะครับคุณปู่ทวดครับนะครับคุณปู่ทวด
เดี๋ยวก่อนสิคุณปู่ทวดที่นายเรียกอยู่นะใคร
ฮะหมายถึงใครเหรอโดเรม่อนยังไม่ได้บอกเหรอครับเนี่ย
โทษทีโทษทีโทษที
อะไรกันนะยังไม่ได้อธิบายอีกเหรอ
พวกเราเดินทางมาจากโลกอนาคตนะ
ได้ time machine
อนาคต time machine
บังเอิญว่าทางออกจาก time machine อยู่ลิ้นชักโต๊ะพอดีเลย
เอ๋ แล้วคนโลกอนาคตมีธุระอะไรกับฉัน
เซวาชิคนนี้น่ะก็คือหลานของหลานของโนบิตะนะสิ
เพราะอย่างนั้นน่ะคุณก็คือปู่ของปู่ของผมนั่นเอง
ก็ฉันยังเป็นเด็กอยู่เด็กจะมีหลานได้ยังไงกันเล่า
หัวทึบชะมัดเลยแฮะ
นั่นสิเนาะ
หน่อย
คือว่าคุณเองสักวันหนึ่งก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมะ
อืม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 
แล้วจากนั้นนะก็จะต้องแต่งงานนะถูกไหมะ
อย่างนั้นเหรอ
ได้แต่งสิอีก14 ปีข้างหน้า
จริงอะ
อืมอืมอืม
แล้วอีกฝ่ายเป็นใครใช่ชิซุกะหรือเปล่าอะ
อืมชื่อว่าชิซุกะจังหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่แฮะรู้สึกว่าจะชื่อใจก่อนละมั้ง
ใช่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 ใจคนเลยแหละ
จะได้ก็ บ้าแล้ว ไม่เอาด้วยหรอกใครจะยอมแต่งงานกับน้องสาวของใจแอนน่ะ ไม่เอาเด็ดขาดเลยไม่เอา
ฮะ
ไม่มาโวยวายกับผมแล้วจะได้อะไรขึ้นมาเล่า
ไม่เอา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  โกหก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 
อันนี้นี่ให้ดูรูปถ่ายเป็นหลักฐานก็แล้วกันนะ
ฮะ หลักฐาน
รูปถ่ายตอนแต่งงานของนาย ชีวิตหลังจากนั้น นี่โอ้โห ย โอ้ยอันนี้น่าเศร้ายิ่งกว่าอีกแค่
น่ากลัว
เฮ้ยนี่มัน
ไม่จริง
โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยฟังแล้วที่พวกเราจะพูดก่อนดิ
นกฮูกกลับไปเลยกลับไปซะ
โอ้ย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 เดี๋ยวสิ
ไป ไม่ เชื่อหรอกไม่เชื่อเรื่องบ้าๆแบบนั้นหรอกใครจะไปเชื่อกันได้อย่างนั้นนะไม่เอาไม่จริง
โอ้ยโอ้ย
อะไรน่ะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
โกหกไม่จริง
โนบิตะอุ้ย
โนบิตะโนบิตะใจเย็นๆ
โนบิตะ
โอ้
ฮะ
พ่อครับแม่ครับ
เหรอ ที่แท้ก็ฝันร้ายนะเอง
จะมีคนหรือแรคคูนโผล่ขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง โนบิตะจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะ
ฮะ
ฝันร้ายกลายเป็นดีนะเขาว่าใครฝันร้ายจะเกิดเรื่องดีขึ้นนะ
ใช่แล้วล่ะจ้าอย่ากังวลไปเข้าท่าเลย
เอ๊ะว่าแต่จินตนาการสูงน่าดูเลยนะนี่ถ้าเป็นนักเขียนการ์ตูนอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะ
นั่นสิจ้า
แต่ว่า เป็นแค่ความฝันจริงๆเหรอเนี่ย
อีก30 นาทีจะถูกเข็มตำ
อีก30 นาทีก็อีกแค่นาทีเดียวนี่เอง แต่ว่าไม่เห็นจะมีเข็มอยู่ตรงไหนเลย ไม่มีเลยจะถูกตำได้ยังไง ไม่มีทางถูกตำแน่ เรื่องหลอกลวงจริงๆด้วยเฮ้ยแค่ความฝันน่ะ
โนบิตะ
ชิซุกะ อ้าวใจแอนกับใจโกะด้วยเหรอ
ลูกขนไก่เนี่ยมันติดอยู่เก็บให้ทีนะ
เพราะว่าพี่นะหัวแรงเกินไปเลยขึ้นบนหลังคาเลย
ใครจะมารู้ว่าตรงนั้นมันมีหลังคาอยู่กันเล่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกัน
เฮ้ย
เก็บให้เดี๋ยวนี้
ระวังนะ ระวังด้วยนะจ๊ะโนบิตะ
จ้า จ้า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 
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
เอาไปเลย
นั่นไง
ว้า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
วระวัง อุ้ย เจ็บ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 
โอ้ยอ๋อ
เจ็บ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 
โอ้โห
โอ้ย
ต้นกระบองเพชร
โดนจนได้
ไม่เป็นไรนะ
ยังก็ถูกเข็มตำร้อยเล่มเลยนะ
เข็มตำร้อยเล่ม ใช่แล้วอีก30 นาทีจะถูกเข็มตำไง
เป็นไรไปอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
อ๋องั้นเหรอเอางั้นเรามาเล่นด้วยกันไหม
แบดมินตันเหรอ ก็
อย่าเลยดีกว่านะยังไงก็แพ้เห็นเห็นอยู่แล้วชวนมันเล่นก็น่าสงสารออกจะตายไปนะ
หน่อยหน่อยหน่อยว่าไงนะเล่นก็เล่นสิมาโดนก็เลยใจอันมา
อ๋อจะเอาเหรอน่าหนุกนะถ้าใครแพ้ต้องถูกหมึกเขียนหน้าให้เละเลยนะ
เอ้ย
ถอยเข้ามาแทรกตอนที่คนอื่นเขาเล่นกันอยู่แล้วยังจะพูดจาซีซัวอีกนะพี่เนี่ย
เฮ้ยเงียบเถอะนะถ้าจะหนีก็ต้องรีบหนีตอนนี้นะจะบอกให้
เอ้ย
หนวกหูน่ะเฮ้ย ทำอะไร
เจิกเธอวืดวืดเขียนอีกเขียนเขียนเข้าไปฮะ
ยึก อุ้ย
โอ้ยไม่มีที่เขียนแล้วมันหน้าดำปึ๊ดปือไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยไม่มีที่เขียนเลย
ไม่เห็นจะต้องเขียนให้ดำขนาดนี้เลยก็ได้นี่
เอ้ยเหมาะมากเลยเหมาะมากจริงๆหน้าโนบิตะต้องดำๆแบบนี้ละ
เราจะต้องแต่งงานกับใจโกะจริงๆมีหวังต้องกลายเป็นน้องเขยของใจแอน ใจแอนก็จะเป็นพี่เขยของเรา ใจแอนจะเป็นพี่เขย พี่เคย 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 พี่เคยว้ายไม่เอายังไงฉันก็ไม่แต่งงานกับใจโกเด็ดขาดเลยไม่เอา
อะไรของมันเนี่ย
เอ๊ะ นี่พูดแบบนี้ได้ยังไงเสียมารยาทอ่ะ
โนบิตะแกมาอาจมาดูถูกน้องสาวฉันละเนี่ยฮะแกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะงานนี้
คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ย
นะ
แกอย่าอยู่เป็นผู้เป็นคนเลยงานนี้แกต้องตายอย่างเดียวเฮ้ยโอ้วืดวืดวืดเฮ้ย โนบิตะฝากไว้ก่อนเถอะนะ
โอ้ย เจอดีก็จนได้สิเรา
อีก40 นาทีจะถูกไฟลวก
ถึงยังไงก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนั้นลงหน้า ว้าย
เสียงอะไรนะอุ้ย เกิดอะไรขึ้นโนบิตะ อันนี้จ้าเปลี่ยนชุดซะทำตัวให้อุ่นๆเข้าไว้ด้วย
เฮ้ย แบบนี้ก็ถือว่าไฟลวกได้ละมั้ง เฮ้ย นี่มัน รูปถ่ายอนาคตของเรา อนาคตของเราเหรอ
นายต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆไปจนแก่แล้วก็ตายนั่นแหละ
ไม่จริงอะจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ไหนดูหน่อยดิ เอนทรานซ์ไม่ติด บริษัทไฟไหม้ล้มละลาย โอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ
หนี้สินที่คุณก่อทิ้งไว้มันเยอะเกินไปอะขนาดผ่านไป100 ปีก็ยังชดใช้ไม่หมดเลยเพราะงั้นที่บ้านผมถึงได้ยากจนข้นแค้นค่าขนมก็ได้แค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ
อย่างนั้นเองเหรอ ขอโทษนะที่ทำให้ลูกหลานอย่างพวกนายต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ ฉันชักไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วล่ะ
โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลย อย่าเพิ่งจิตตกมากขนาดนั้นเลยนะ
ชะตากรรมน่ะมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะฮะ พวกเรามาเพื่อทำแบบนั้นแหละฮะ
เปลี่ยนแปลงชะตากรรม ทำได้ด้วยเหรอเรื่องแบบนั้นน่ะ
ครับ
ชะตากรรม จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมที่แสนโหดร้ายเหรอ ได้แต่งงานกับชิซุกะ ถ้าสอบได้100 คะแนนเกรด5ทุกตัวเป็นเศรษฐีชีวิตโรยด้วยดอกกุหลาบ
ผิดแล้วละคนที่จะเปลี่ยนอนาคตก็คือตัวนายเองต่างหาก
เอ๊ะ
ฉันก็แค่ให้ความช่วยเหลือนิดหน่อยเท่านั้นนะ อย่างเช่นคอยเตือนไม่ให้นายน่ะลืมทำการบ้านนะสิ
หรือไม่ก็ช่วยให้การบาดเจ็บสาหัสจบลงแค่หัวปูดนิดหน่อยประมาณนั้นแหละครับ
อืม อะไรกันถ้างั้นอนาคตก็ไม่เปลี่ยนสักเท่าไหร่อะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเมื่อสะสมเรื่อยก็เปลี่ยนแปลงอนาคตได้
สุดท้ายแล้วนะมันก็จะกลายเป็นอนาคตที่แสนพิเศษหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนายนั่นแหละ
ฮะ ขึ้นอยู่กับฉัน
อืม
เออพอมานึกๆดูแล้วมันก็แปลกๆนะ
อะไรล่ะฮะ
นายเป็นหลานของหลานฉันก็ต้องกลายเป็นหลานของหลานใจโกะด้วยอะสิ ถ้าชะตากรรมของฉันเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้แต่งงานกับใจโกะแล้วก็เท่ากับว่านายก็ไม่ได้เกิดมานะสิใช่ไหม
อ๋อฉลาดกว่าที่คิดไว้ฮะ
ไม่ต้องกังวลนะฮะยังไงก็คงเกี่ยวพันกันทางอื่นถึงประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสุดท้ายผมก็ต้องเกิดมาอยู่ดี
เอ๊ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะไปที่โอซาก้า
เออเออ
มันก็มีตั้งหลายวิธีในการเดินทางไป อย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือไม่ก็เครื่องบินหรือไม่ก็เรือหรือไม่ก็รถยนต์แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนถ้าไปถูกทิศทางก็ถึงโอซาก้าอยู่ดีนะฮะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละสุดท้ายผมก็ต้องเกิดมาอยู่ดี
อ๋อ
เพื่อที่จะไม่ให้นายเนี่ยหลงทิศหลงทางนะโดเรมอนคนนี้จะช่วยดูแลนายเป็นอย่างดีเองเลยล่ะ
จริงเหรอ
จริงอยู่แล้ว
เข้าใจแล้วล่ะฉันจะพยายามขอฝากตัวด้วยแล้วกันนะ
ทางนี้เองก็เหมือนกันนะ ฝากตัวด้วย
ดีจังเลยที่ยอมเข้าใจงั้นผมกลับโลกอนาคตก่อนนะครับ ฝากด้วยนะโดเรมอน
วางใจได้เลย
โอ้เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยอุตส่าห์มาทั้งทีอะ อยากจะเห็นเมืองในยุคนี้สักหน่อยจังเลยนะ
นี่ถ้าไม่รีบกลับแล้วก็เดี๋ยวแม่บ่นเอานะ
เอานะแค่นี้หน่อยเองนะ
ช่วยไม่ได้แฮะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คอปเตอร์ไม้ไผ่ ใช้ไอ้นี่ก็แล้วกันนะจะติดให้นายด้วยนะเอา ไปเลย
เดี๋ยว
ไปกันได้เลย
เดี๋ยวก่อนจะไปไหนเล่า
ตามมาตามมา
นี่เดี๋ยวรอด้วยเฮ้ยนายน่ะติดผิดตำแหน่งไปหน่อยอ่ะดูสิติดตรงนี้ได้ไงกันเรา
เอาโอ้ยไม่เป็นไรเป็นไรตรงไหนมันก็เหมือนกันแล้วนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
สิ่งที่ฉันทำยังไงก็ไม่มีทางผิดพลาดอยู่แล้วนายวางใจเถอะนะปล่อยฉันจัดการเท่านั้นก็พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดเรมอนโดเรมอนโอ้ย นายเนี่ยจะพึ่งพาได้จริงๆอย่างที่พูดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดิ
โอ้ย
ตายแล้ว ลืมไปว้าย
ตลกมากเลย
เอ้ยตอนนั้นเราอายน่าดูเลย พึ่งพาไม่ได้จริงๆเลยนะโดเรมอนเนี่ย โดเรมอน
อย่าขยับสิ
ครับ ครับครับ
หายใจเข้าไปลึกๆหน่อย
โอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลย
เป็นไงบ้างอะ
โอ้ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย
งั้นเหรอดีจังเลยนะถ้าอย่างนั้นก็ช่วยดูแลคุณปู่ทวดต่อไปด้วยล่ะ อ้าว เอ๊ะ อ้าวเป็นไรหรือเปล่า
ก็ คือว่า
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วก็กลับมาอย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้พูดว่ามาตรวจเช็คร่างกายเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
ก็ตั้งใจว่าจะพูดอยู่แล้วนะแต่ว่าเผลอไป
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อ้าวไม่กลับไปเหรอ งั้นเหรอ เฮ้ งั้นก็ช่างเถอะ ขอบใจแล้วกันนะที่ช่วยงานซะตั้งนานแน่ เป็นเพราะนายแท้ๆเลยดูเหมือนว่าโชคของคุณปู่ทวดจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วล่ะ
แต่ว่าโนบิตะนะทั้งซุ่มซ่ามแล้วก็เซ่อซ่าไว้ใจไม่ได้เลยถ้าไม่เฝ้าดูให้ดีๆแล้วก็น่าเป็นห่วง นอกจากนั้นนะหนีมากลางคันมันก็ดูไร้ความรับผิดชอบเอาเป็นว่าฉันจะยอมอดทนช่วยดูแลต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ ไป แต่งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ไปซะละ ฝากด้วยนะโดเรมอน
โนบิตะเพื่อนมาหานะลูก
ครับ
เวลาที่ซึมเศร้าน่ะหาอะไรกินจะดีที่สุด
เล่นเกมหรือว่าอ่านการ์ตูนคลายเครียดบ้างก็ได้นะ
กลิ่นหอมของดอกไม้มันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของเราดีขึ้น
ร่าเริงเข้าไว้เถิด
ร่าเริงเข้าไว้นะร่าเริงเข้าไว้นะจ๊ะ
ทุกคนเป็นห่วงฉันขนาดนี้เชียวเหรอ
อย่าร้องไห้ดิร้องไห้ทำไมเล่า
ถึงโดเรมอนจะไม่อยู่แต่พวกเราก็ยังอยู่นะ
อย่าซึมเศร้าขนาดนั้นเลยนะจ๊ะ
เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ได้เปล่าแล้ว
เอะอะไรกันเหรอ
อะ
อะไรกัน
อะ
เฮ้ยเดินต่อมต่อมมานั่นน่ะอ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
หน่อยหลอกกันนี่ก็อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วบอกว่าไม่อยู่
แล้วก็ทำให้พวกเราเป็นห่วง
ใช่ งั้นเอาของเล่นคืนมาให้หมดเลย
เสียแรงอุตส่าห์เป็นห่วง เฮ้ย
ใช่เสีย
เอา
ไม่ให้
แรง
กลับไปกิน
แล้ว
เป็นห่วงนะเนี่ยไปดี
ที่บ้าน
เกมก็ไม่ให้
กว่า
ไปกินที่บ้านต่อ
นี่เอะอะไรกันเหรอ
กลับมาทำไมอีกแล้วนั่น
อ๋อทำไมอย่างนั้นเหรอคนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆก็อะไรเล่า
อะไรเล่า ก็ อีกนิดเดียวก็จะได้ทั้งขนมทั้งการ์ตูนอยู่แล้วเชียวแล้วมาทำไม
เอ๋ยฉันไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อยนะ
ก็นายมาผิดจังหวะนี่นะไม่น่าจะมาตอนนี้
จะไม่รู้เหรอก็ไม่รู้นี่